มาดามเห็ดเด่นพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้าเด้อมาเด้อพุ่นมาเอาตัดขามาเนาะพุ่น อยู่ในกอในเอ็นเจียปานใดเพิ่นก็โอ้ปาโถก็ดอกงามแต่น้อง
ดูถูกเราบ่ได้นะ
โอ้ดอกงามดอกงามจ้าพุ่นโอ้เลิศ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 
พุ่นน่ะ
โอ้ย
ที่เลียปากรวบๆเลยจังซี่หวานเล่าแล้ว
หวานเล่าแล้วแล้ว
เนี่ยดอกจังซี่
หัวเตอหัวเตือนพุ่นละอู้ดอกงามขนาด
งามเนาะ
สุดยอดพ่อแม่พี่น้องจ้า
สุดยอด
ไปไปไปเข้าป่านำกันอีกหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเข้าป่าเลาะต่อพ่อแม่พี่น้องจ้า
ถ้าฟังเสียงอันนี้ก็แล้วกันโอ้ยโอ้ยเพิ่นอิ่มเขา
ว้ายพากันยัดเอาจนตาเหลือกเบิ่งนึงแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องมกกันหน่อไม้ มกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น พุ่นเก็บเอาเล่มเอา น้ำทางมีตั้งแต่เห็ดอันมันเห็ดหนังไก่เห็ดมันพอไว้เลย มีแต่เห็ดหนังไก่
ข้อยเคยได้ยินเจ้าเว้าอยู่
<laughs>
แล้วว่าเห็ดมันไก่
สร้างแล้วถอน้อง แล้วก็ว่าไปตามภาษาปวงเล่าหาลาดน้อง
เบิ่งนี่แน่นี่
งัดมันขึ้นมาดูขาคืองามแต่ มันสีสมเนาะ
ค่ะ
พุ่นน่ะตัวข้างหลังเจ้าอูบพุ่นอุ้ยพุ่นน่ะว่านั่นแหละบ่แม่นข้างหลังบ่ผิด
ข้างหลังก็มี
บ่ตำหน้าตำหลังอีแล้วเอียก็ได้
ข้างหลัง
ถุงมือไปใส่คือบ่ใส่
เดี๋ยวสิใส่อยู่ค่ะ
โอ้
บ้านเดี๋ยวใส่ไง
ว่านี่ใส่พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น
ค่ะมาเบิ่ง
อุ้ยงามขนาด อวบๆอ่อนๆ โอ้เพิ่นเอากระบุงเพิ่นมาต่อพ่อแม่พี่น้องกระบุง กระบุงละ1,800 ล้านเพิ่นมาอีกแล้ว ฟังแต่กระบุง1,800 ล้านพ่อแม่พี่น้องจ้า
ถือใจถือใจ กระบุง เพราะว่า อัน กระบุง อันนั้นอิหยังก็ อันแรกอันเต็มไปแล้วเด้
อันแรกล้นไปแล้ว
มากันหล่นไปแล้ว อย่าเรียกว่าเต็มเลยเขาเรียกว่าล้น
ล้นแบกเซพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พายเซ
พายเซเลยจ้ะพุ่นเอ้ยสุดยอดพุ่นสีเสือเรา <laughs> งามขนาด
เห็ดดำก็มีด้วยนะมื้อนี้เบิ่ง
พุ่น
พุ่นว้ายเห็ดดำเนี่ยเจ้าเบิ่งเนี่ย
อู้ขาพุ่นสุดยอดอีหลีพุ่น
อุ้ยเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยพุ่นน่ะ
เฮ้ย
เว้ย
พุ่นน่ะขาเพิ่นพุ่นน่ะ
ว้าย ไปไปลุยพุ่นน่ะเจ้าพุ่นน่ะว้ายพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะเฮ้ย
บ่บ่บ่สิเข้าไปในป่าดอกพวนแล้ว <laughs> นึกว่าอันนึกว่าเจ้าของนึกว่าน้องบ่เลาะเลาะอยู่ตัวนี้น้อง <laughs> เอาขี้ฝุ่นเอาขี้ฝุ่นลงกระตา เลาะบ่ได้ดอกป่ากว้างป่าใหญ่เฮ็ดหลายปานนี้ เห็นเฮ็ดหลายแห่งเลาะได้บัดนี้ แค่นั้นแต่เฮ็ดหน่อยนั่งกันหัวจุ่มกันอยู่ <laughs> อาจารย์น่ะ หัวจุ่มกันอยู่ยามเฮ็ดหน่อยหั่นน่ะ <laughs> ขานี่พุ่น สะอ่อนเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องอะที่เงียบนี่จักสิบอกคำใด บ่แต่คำเก่าหลายก็เลยพวกเจ้าเลยสิเบื่อ เว้าแต่คำเก่าหลายก็สิเบื่อว่าติ สิร้องเพลงก็ร้องบ่ออกพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งร้องบ่ออก สองบ่รู้จักสิว่าร้องหยัง <laughs> ร้องบ่ออก บ่ร้อง อ้าว เล่มกุมอีกจักบาทกัน เฮ็ดแต่ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นเป็นสีน้ำตาล ตรงนี้เป็นดงสีน้ำตาล สีน้ำตาลจ้ะ สีน้ำตาล มาจะสิตั้งกล้องได้บัดเทื่อนี้ บ่ถือแล้ว เมื่อยมือ บ่นี่ เมื่อยมือบ่ถือแล้ว นะคะ เป็นสีน้ำตาล ดอกใหญ่ๆ ซะล่ะ พุ้น ดอกใหญ่คักเด้อนี่ เบิ่งก็จังบ่เห็นดอก บ่จังบ่มีดอกเห็ดนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามีจ้า เพราะว่าขามันเป็น เพราะว่ามันสีน้ำตาลตรงนี้ พุ้น สุดยอดบ่พุ้น เนี่ยมาว่าแต่แม่นมันบ่มีหยังว่าติ แท้ๆ เห็ดสับลาบอยู่ <laughs> ขาหัก ขาเละ ขาแตก ขาพัง กุมเป็นกอ ตัวหนานี่ นี่ก็เป็นกลุ่มอยู่นี่ พุ้น พุ้น สีน้ำตาลกับน้ำตาลคัก น้ำตาลแน่อีหลี กรอบจนว่าแตก น้องออกไปแล้ว ก็ส่งเงียบ ลาวทั้งซ้าย ลาวทั้งขวา เหียสะ เหียซ้ายลงพื้น ใส่อีก โอ้ พี่น่ะ เอา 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 โอ้ ข้างในนี่มีแต่ดอกอวบๆ พุ่นน่ะ ข้างในนี่ จวดขนาด จะสิพาไปตั้งกล้องเก็บข้างในพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มามามา ข้างในดอกอวบๆ ข้างเนี่ยก็มาก็คือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง ฮะ หัวซุบในงาไม้อยู่น้อง เอาหัวซุบเข้างาไม้เรื่องของเรื่อง <laughs> มา ย่างเลือกบ่ หลายๆ เลือกบ่สวยบ่ท่านี่ เฮ็ดหลายๆ สวย ย่างสวย สวยย่างหาย่างเลือก <laughs> ย่างไปย่างมาก็เลือกพ่อแม่พี่น้อง มันหลายหลาย จักสิเอาหม่องใดก่อนเนาะ ว่าหม่องนั้นก็งาม หม่องนี้ก็งามหั่นนะ แต่ว่าภูมิใจอย่างหนึ่งมื้อนี้คือ ได้เก็บเห็ด ได้ทำความสะอาดเห็ดไปพร้อมพ่อแม่พี่น้องจ้า ไอ้เห็ดดำนี่แหม แต่ว่าเห็ดมัน เห็ดหนังไก่ก็สิได้ไปทำความสะอาดอีกอยู่ บ่แม่นพอส่ำนั้น สีน้ำตาลอวบดีขนาดขาเพิ่นน่ะ หิวแล้ว เริ่มแล้ว เออ แม่น หักปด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 ดีขนาดขาเพิ่นนี่ สุดยอดอีหลี โอ้ย ฮะ ตายละ โอ้ ตำกล้อง เฮ็ดหยังดอก ตำตายแต่กล้องเจ้าของนั่นล่ะมื้อนี้ เออ มันคับมันแคบหั่นแหม ย่างหั่นแหล้ว เฮินหั่นเลาะหั่นแหล้ว คะแนนแต่เฮ็ดบ่มีพนังหัวจุ่มกันอยู่หั่นล่ะ <laughs> โอ้ย ภูมิใจมื้อนี้ได้เก็บเห็ด เก็บกระสาดไปพร้อม บ่ ห้อยใหญ่นั่นละ โอ้ย เออ เห็บน่ะ เนาะ ขายาวๆ หม่องนี้พ่อแม่พี่น้อง กิ่งไม้เกาะอยู่เทิงหัวยุยะยุยะยุยะอยู่ จะแม่นหลาย พูด เสียงหัวเราะเพิ่น <laughs> แฮ่เพิ่นว่า โอ้ย คือสิแบกบ่ไหวแล้วเนาะ เฮ็ดทางนั้น แม่น มาปานนี้ละ โอ้ กิ่งไม้เกาะหัวเลยเนี่ย มันจะขี้ฝุ่น มันจะละอันผ้าเก็บเอาหม่องนี้เขาจักบาทก่อนจ้ะ พุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ เฮ้ย โพดแล้ว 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 กระเถิบเข้าไปอีกนิด จิดๆ เข้าไปอีกหน่อย อันนี้ขาเพิ่นบ่ให้เอาได้จังใดพุ่น ขายาวๆ เรียวๆ ซะละ เฮ้ย พุ่นน่ะ อมน้ำเพิ่นว่า <laughs> พูดนะจ๊ะ สุดยอดอีหลี เนาะ ย่างรวมไปละ ย่างไปก่อนน้อง ย่างไปเอากลุ่มนี้ก่อนเดี๋ยวไป โอ้ย สะออนเห็ด พูดหลาย มันขาเพิ่นเนี่ยพุ่น สุดยอดอีหลี สุดยอดของขาเห็ด สะอาดสะอ้าน เห็ดมื้อนี้เป็นที่ภูมิใจอาขนาดจ้ะ สุดเจียนะ โอ้โห จักว่าขี้ฝุ่น จักว่าหยัง สะทรายเต็มกระตา มีแต่เห็ดกับหญ้านี่คนละครึ่งกันแล้วกัน แล้วบางปีที่แล้วเลือกเก็บเอา <laughs> นึกว่าได้เห็ดหลาย ไปแท้ได้หญ้าหลายกว่าเห็ดว่าติ สุดยอด สุดยอด จุ่มทั้งพี้จ้ะ เอา หลอดไปได้ไงขี้ฝุ่นในดอกนี้ ดอกทั้งพี้คือดอกใหญ่แท้ พุ้นน่ะ <laughs> ดอกใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่ สุดยอดอีหลี บานเพอเวอร์อยู่ เห็ดหลายๆ ก็จักสิเอาจั่งใดวะติ มันหลายโพดหลายโพด ไปเล่าข้างหลังจะมาพุ้น พุ้นน่ะ ดอกสวย ดอกสวย ใหญ่ หันมาทางพี้ พ่อแม่พี่น้อง หันมาทางพี้ พุ้นน่ะ เล็มเอาทางนี้ก่อน เห็นบ่ทางนี้บ่ เห็นบ่พุ้น ไปหาต่อจ้ะ ฟังเสียงนกฮ้องจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ หนังไก่นะ เกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่พี่ งัดอย่างเดียว <laughs> งัดอย่างเดียวเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามขนาด โอ้ เอา เดี๋ยวค่อยออกมาสิ วางไว้นี่ก่อน โอ้ พุ้นน่ะ ดอกสองดอกทางพุ้น ไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อนซะ พี่ มุดจะมุด โอ้ย หายก็ดำหน้าเอาโลด มันก็หลายอยู่ทางนี่ เห็ดหนังไก่ดอกนิดหน่อย ตะมุตะแมะนี่จ้ะ พุ้นน่ะ ทางพุ้นน่ะ ทางพุ้นก็พอทางพุ้น โอ้ เอา เอา พี่ วางมานี่จ้ะสัน พี่น่ะ โอ้โห เธอเอ้ย พุ้นน่ะ ปานช่อดอกไม้หม่องนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาแตกหักพัง พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งอยู่ข้างในพุ้น เก็บกองไว้นี่ก่อน ไปงัดเอาดอกพุ้นก่อน โอ้ย เธอเอ้ย เกิดอยู่ไสบ่เกิด จะมาเกิดอยู่ในเหง้าไม้ โอ้ แตกดอกหักเลย เห็นบ่ ดอกแตกดอกหักเลย กองไว้นี่ก่อน กองไว้นี่ก่อน จะสองดอกพี่ สองดอกพี่ สองสามดอกนิดหน่อยพี่ แตก เล็มเห็ดหนังไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตะโปะเตะแปะ ดอกหนึ่ง พุ่น ได้หลายอยู่มื้อนี้ โอ้ พุ่นน่ะเห็ดดำสับหลาบอยู่พุ่น ได้หลายแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายแล้ว แบกหลังอานนี่แล้วข่อย จะจอดไปหอบเอาข้างในมากันเด้อจ้าเด้อ ไปเอาเห็ดมาก่อน โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้ย
ใหญ่พ่อน้องพ่ออยู่เว้ย
<laughs>
คักขนาดนี้เลย
โอ้ นะพี่น้องจ้า
โอ้ยเนาะ
มาเจ้าเบิ่ง
สมบูรณ์ทุน สมบูรณ์ทุนหัวแท้เนาะ
คันสิบ่เอาเพิ่นก็บ่ได้
บ่ได้เด้ มันงามขนาด
มันงาม ขึ้นฮอดอันเพื่อนพี่จอย เพิ่นมักกินพี่น้อง
เพื่อนชีกับเพื่อนโปแลนด์ เวียดนามกับโปแลนด์ พ่อแม่พี่น้อง ผัวเมียคุณ
เต็มกระตาพอดี
สองดอกนี่พายเซ่ พ่อแม่พี่น้อง พวนแล้ว <laughs> เฮ้อ เขาซอกได้เฮาเนาะ
เอาเขาพุ่นซะ เขาพุ่นซะ
มาจ้า มาพ้อเอียง เห็ดเผิ้งเกาลัดได้บ่นี่ ได้จ้า ได้ ได้ เมื่อกี้งัดเอาอันเห็ดหนังไก่มาพร้อมจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ เห็ดดำทางนี้ขายาวดีขนาด พุ่น ขายาวอยู่จ้า ขายาวคัก พุ่นน่ะ ไปหาเก็บหม่องอื่นพ่อแม่พี่น้อง เอาหม่องที่มันเป็นกรอบ ฮะ มา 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 มาเล่มเอาดงนี่กัน
นี่ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่นี่ แต่ละดอกนี่ใหญ่อยู่ มาเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ กินข้าวหลายบัดทีนี้ นั่งยากเด้บัดทีนี้ นักขี้โพแล้วบัดทีนี้ <laughs> นักขี้โพแล้วจ้า นักขี้โพแล้ว ซัดเอา ซัดเอา คันได้กินข้าวเหนียวนั่น ยัดใส่บ่บรรยะบรรยังพอดีแล้วนี่ โอ้ พี่ ใหญ่อยู่พี่ดอกข้างพี่ แต่ละดอกนี่ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่บ่ส่ำใดต้องเบิ่งว่าขาอวบบ่ คันขาอวบนี่ก็แสดงว่าใช้ไล่พุ่นแล้ว
ใส่ลาย ใส่ลายอยู่
<laughs> ใช้ลายอย่างเดียว ดอกแต่ละดอกนี่คักอีหลี โอ้ ปลื้มใจขนาดพากันเก็บเห็ด คือสิบ่ได้ไปนอนคาอันก่ายหน้าผากอยู่แล้วบัดทีนี้ <laughs> สุเจียตีไปนั่งอันนั้น
เทื่อไปคิดยาก โอ้ย
เอ้ย
ความสะอาดตัดขามันมา วันที่นี่ตัดไปเลย
ตัดไปเลย ทำความสะอาดสวยสดงดงาม เย็นเย็นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอากาศเย็นดีคักจ้ะ ดีคักหลายจนว่าอากาศเย็นจนว่าตับสิแข็ง <laughs> เกินเย็นจนเกินโควตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ยังเย็นหน่อยเด้
ใครอยู่ฝนบ่ตกเกินปีที่แล้วพวกเข้ามาเนาะ
แม่น
โอ้โห
ปีที่แล้วฝนตกห่ำกัน
ช่วงนั้น มุดป่ากะมุดจักว่าเสือกันฝนจักว่าฝนตกใส่หัวโอ้ย แต่มันยากมันแค้นทรหดอดทนบางปีน่ะ
เบิ่งบ่ได้ เบิ่งบ่ได้เฮ็ดกะเละบัดนี้
เฮ็ดกันเละ
ปีนี้ใครอยู่เฮ็ดบ่ค่อยเละปานใด
ปีนี้มาท่านก่อนอยู่มาท่านเวลาก่อนอยู่
ไว้สามารถอาทิตย์หน้าก็เริ่มเละแล้วเนาะ
แมน นี่กำลังพอดีพอดีเลยนี่
ตัวนั้นกำลังแบบว่ากำลังอวบมาก
แมน พ่อแม่พี่น้องแป๊บเดียวได้นี่ไปหาต่อจ้ะแมน เสียงดังอึดๆแล้วเด้บัดนี้
เอิ่มห้องกิน
<laughs> อิ่ม อิ่มแล้วจ้าอิ่มแล้ว ดอกเห็ดเนี่ยพุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆตัดขาเอี่ยมๆโยนเข้ากระตาไปเลย
นำไปเลย อีกอย่างหนึ่งดีอย่างเราบ่ต้องถือกล่องตลอดเราบ่ปวดแขน
แม่นอยู่
มันดีอย่างนั้นนี่
มันเป็นได้ตั้งกล้องตัดย่างคักพุ่นแหละเอ้ยเลิศขนาด ตั้งกล้องเก็บเห็ดเนาะสะใจขนาด ขาเพิ่นน่ะ แต่ดอกใหญ่ๆงามๆใช่ล่ะ เฮ้ย สุดยอดขนาด เบิ่งกลุ่มต้นหนานี่พ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆเพิ่นพุ่น ดอกเหลืองๆเพิ่น บอกบ่ออกเพิ่นอึ้ง อึ้ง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  จ้าเบิ่งนั่นขาเพิ่น พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี บ่แม่นแต่น้องกินหลายเอื้อยงัดเอาคัก คันว่าข้าวเหนียวนี่เอื้อยยัดตาเหลือกแต่ละคำอะ สุดยอดอีหลีจ้ะ ดอกใหญ่ดอกสวยขนาด ไม่ <coughs> ต้องเงยมั่งนะ <laughs> ไม่ใช่เก็บเก็บอย่างเดียวนะ เบิ่งทางพี่พ่อแม่พี่น้องพุ่น ดอกเห็ดพุ่น ตั้งกล่องมุมนั่นแล้วก็ตั้งมุมนี้แล้วก็ได้สิขวม กล่องก็ได้ หามุมยากเหลือเกิน <laughs> เก็บมวนขนาด ยุ้มขึ้นมานี่ ตัดขาทีเดียวโอ้โห เลือดซะมันแตน สำเดสำหนึ่งบ่ค่อยมีดินติดขึ้นมาดอกจ้ะ
แต่ว่าก็ต้องตัดคือเก่า
แม่น
เพราะว่ามันอัน ผู้ใดมากลืนเฮ็ด อันกิน เฮ็ดอีหยังก่อน เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังก่อน
เกาลัดปะ
เออเฮ็ดเกาลัด ผู้ใดมากลืนเรากินกลืนเราเล่น มันละเอียดเด้
โอ้เก็บแป๊บๆได้หลายแล้ว ดอกมันใหญ่
เฮ็ดอีหยังจังเก็บถึงกระตา มันดอกใหญ่
<laughs> ไปได้แต่เจ้าของได้แต่ดอกน้อยๆว่าติ เหนือฟ้ายังมีขี้เมฆว่ะ <laughs> พุ่นอาจารย์ สปลาบอยู่พุ่น เต็มเอาหมองนี่ แม่ยังนางอิงเขียนเอียงมาหาแม่นางอิง
แม่กำลังเก็บเห็ดอยู่ลูกจ๋า หลานสาวเจ้าก็โทรมาว่าเดี๋ยวโทรกลับจ้ะ โทรหาเห็ด อยู่ในป่าเห็ดลูกเอ้ยโทรเจอลูกจ๋า
แม่กำลังทำธุรกิจแม่อยู่ พวกหนูรอไปก่อน พวกหนูรอไปก่อนนะลูกนะ <laughs> หุย เสียงเพิ่น หุย เพิ่นว่า บูดแล้ว <laughs> ผ่านนะพะที่ ผ่านไปเอาดอกใหญ่ๆ ยอดอีหลีจ้า ดอกเห็ด ดอกเห็ด โอ้ ทางพุ่นลองกำลังเลิง ทางพุ่นกำลังหาเพลงมาร้องอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จักสิร้องเพลงหยังน้องเอ้ย อิ่มอืดข้าวเหนียว บ่มีฮอดเสียงเพลงในหัวบัดเทื่อนี้ <laughs> เอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาละมาดามบัดนี้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกเห็ดมันมีแต่ดอกงามๆ ขาเหลืองๆ ซะล่ะ มึงแน่นี่ พุ่นน่ะจ้ะ เฮ้ย ดอกเห็ดนะ สุดยอดอีหลี ลาวเอา ลาวเอา สุดยอด สร้างบ่ไปเกิดอยู่เมืองไทย พ่อแม่พี่น้องได้กรีดกาดกาดลงแถวพุ่นบ้านนี่เนาะ เฮ็ดจังซี่เนาะ เออ
พี่น้องแฟนคลับทางเมืองไทยก็เก็บเห็ดดำอยู่เมืองไทย มาดามเห็ดกับพี่จอยก็เก็บเห็ดดำเมืองนอก
เก็บแข่งกันแล้วบัดนี้ จักไผสิเบิ่งไผแล้วบัดทีนี้
บ่มีผู้ใดเบิ่งไผบัดนี้
มีไผเบิ่งไผแล้วบัดทีนี้ ต่างคนต่างไปหาเก็บเห็ดบัดทีนี้ สุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนดอกเห็ด
หาแนวเว้าไป
แม่นน่ะ เว้าพอได้หัวหมู่หัวม่วน เก็บเห็ดมันจังบ่เงียบ บ่แม่นหยังดอก บ่แม่นว่าเว้าดูได้
พอได้ม่วน พอได้ม่วน
คันบ่เว้ามาเก็บผ้าเก็บแต่เห็ด บัดสิว่านี่ไง นี่ไง บัดสิว่า <laughs> เออ
นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ไง
นี่ไง นี่ไง นั่นดอกหนึ่ง นั่นไง นี่ไง บ่ไป <laughs> บ่แม่นได้
ก็ต้องหาแนวมาเว้าม่วน
แม่น
พี่น้องบ่ม่วนกับแพทกับจอยนี่ล่ะ
แม่น
ม่วนสองคน หัวกันสองคน
หัวกันอยู่สองคน
เว้าเจ้าหัว เจ้าเว้าข้อยหัว
แม่น มึงเป็นลาวกลุ่มนี้มาพ่อแม่พี่น้อง สิใหญ่กว่าไปทางพุ่นเด้อจ้ะ พุ่นเห็นบ่พุ่น ดอกน้อยๆ ตะโปะเตะแปะ ไปทางพุ่นจ้ะ ปุ่น แต่ตัดออกหน่อยๆ เพราะว่าดินนั้นติดมาบ่หลายพ่อแม่พี่น้อง สำบายคัก เลิศขนาด กลุ่มนี้พุ่น ตัดสะใจขนาด ทั้งหักทั้งแตกบัดเทื่อนี้ <laughs> จ้าพ่อแม่พี่น้อง สิไปงัดเอาทางพุ้น เก็บเอาทางพุ้น แก่แล้ว ชราแล้ว เก็บแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย